คุณกับเขาคนนั้นจะมีโอกาสได้สมหวังลงเอยเป็นแฟนกันหรือเปล่า ใครที่กำลังสงสัยมีคนในใจไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม จะเป็นเขาคนที่คุณคุยอยู่ด้วย หรือว่าเขาคนที่คุณแอบชอบ หรือเขาคนที่คุณปลื้มใจสุดๆนะคะ เรามาดูแนวโน้มถึงความเป็นไปได้ว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้คบเป็นแฟนกัน อย่างที่หัวใจของคุณปรารถนาหรือเปล่า ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มันเป็นของคุณ เพราะงั้นฟังให้จบนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ Pick A Card กันในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นกับคุณมีโอกาสที่จะสมหวังได้เป็นแฟนกันคบหากันดั่งที่ใจคุณปรารถนาหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม ได้หมดเลยนะเรามาดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะควีนอยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และในวันนี้นะคะ เรามีไพ่ทั้งหมด สาม กองกับทุกคนเลือกนะคะ โดยในกองแรกนะคะ จะเป็นคุณผู้หญิงภาพนี้เลยนะคะ มีความเซ็กซี่สดใสหนึ่งกลุ่มนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะนะ รู้สึกมีความฮาวายมากๆนะคะทะลงทะเล อันนี้คือกองที่สองนะคะ เป็นคุณผู้หญิงสีชมพูนะคะ แล้วก็มียูนิคอร์นนะคะ หรือเปล่า น้องดูไม่ใช่ยูนิคอร์นแต่น้องดูเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนม้านะคะ และกองสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะ ก็คือ this one นะคะ มีความคล้ายกับพระแม่ลักษมีหนึ่งกลุ่มนะคะเห็นทีไรก็รู้สึกว่าขออนุญาตนะคะ ท่านรู้สึกเหมือนท่านมากๆเลยนะคะ ภาพนี้นะคะ เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยค่ะ นี่คือกองที่สามค่ะ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารัก ที่ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ So if you are ready เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร Let's get started ค่ะ
It's the end of the year. Everywhere on T V, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be without someone special. In all the movies they're kissing in the snow, holding hands and mittens, baking together at home. Not like the movies When I'm walking in the snow, cold hands and mittens, eating gingerbread home alone. I dream of December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you. Stockings on fireplace, but in my living room, a single one with my name, knit sweaters and lace. Dressed up alone on the couch during cold winter days. In all the movies there, kissing in the snow, holding hands and mittens, baking together at home. Not like the movies when I'm walking in the snow, cold hands and mittens, eating gingerbread home alone. I dream of December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you, darling, you, yeah, you. The only thing I'm missing is you, darling, you, yeah, you. The only thing I'm missing is if Santa read his letters, he will know that my wish ever since I remember has been a mistletoe kiss. I'll keep on writing letters, I'll keep on dreaming away and waiting every holiday till the day I can say I dream of December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you, darling, you, yeah, you. The only thing I'm missing is you, darling, you, yeah, you. The only thing I'm missing is you, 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 you.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า คุณกับเขาคนนั้นจะมีโอกาสได้ลงเอยกันเป็นแฟนกันดั่งที่ใจคุณปรารถนาหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนจัดเต็มได้หมดเลยค่ะ เขาคือคนคุย คนที่แอบชอบ คนที่คุณปลื้ม คนที่คุณสนใจนะคะ ได้หมดนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือ job reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณคุณจริงๆนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ สำหรับ energy ที่ได้รับนะคะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ วางน้องไว้หนึ่งกลุ่มนะคะไพ่ที่ได้รับค่ะใบแรกค่ะคือ Queen of Wands นะคะ The next card ค่ะคือ Ten of Cups นะคะ แล้วก็ the last one เลยนะคะคือ Ace of Pentacles นะคะ โอ้ไพ่ดีขนาดนี้ตอบสั้นๆ แล้วก็เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันนะอ่ะล้อเล่นนะคะ อาจจะต้องใส่ขยายความเพิ่มสักหนึ่งกลุ่มนะคะ ก็คุณอาจจะเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่friendly แล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะบางคนในที่นี้นะคะอาจจะดีลอยู่กับ คนที่เป็นเพื่อนร่วมงานคุณอยู่ในบริษัทเดียวกันนะคะ หรือรู้จักกันในแวดวงการทำงานเป็นต้นนะคะใดๆก็คือถ้าถามว่าคุณกับเขาคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังดั่งที่ใจคุณปรารถนาหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามีสูงมากๆร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ คุณจงใช้ความ friendly ของคุณนะคะ เข้าสู้แล้วก็เข้าหาเขานะคะ แต่เขาจริงๆค่ะเหมือนคนของคุณนะคะ ถ้าคุณและเขาคุยกันอยู่แล้วนะเป็นคนคุยกันอะไรเงี้ยหรือว่ารู้จักกันเขาก็ดูสนใจคุณเหมือนกันนะคะ เขาก็ดูชอบคุณเหมือนกัน เขาก็ดูรู้สึกดีกับคุณเหมือนกัน แต่ถ้าว่าทั้งคุณและเขาแบบไม่เคยรู้จักกันเลยนะคะ ก็จงพาตัวเองเข้าไปทำความรู้จักกับคนคนนี้ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้คบหากันได้เป็นแฟนกันดั่งที่ต้องการนะคะนะเป็น energy ที่ดีมากๆเลยจากตรงจุดนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมีดวงชะตาร่วมกันมา อาจจะเป็น soulmate กันมา หรือว่าอาจจะ manifest แล้วได้คนคนนี้มานะคะ ซึ่งใดๆก็คือมันดีอ่ะมันดีและมันมีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนได้คบหากัน อย่าท้อก่อนนะคะ จงให้เพื่อนช่วยนะคะ แล้วก็ช่วยตัวเองด้วยนะคะ ในการพาตัวเองเข้าไปทำความรู้จักกับเขา หรือไปใกล้ชิดเขาเยอะๆ ใช้ความสดใสของคุณเข้าสู้ ความมั่นใจในตัวเองของคุณเข้าสู้นะคะ เพราะคนคนนี้เนี่ยชอบคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ชอบคนที่คุยกับเขารู้เรื่อง ชอบคนที่ฉลาด และโชคดีที่คุณมีคุณสมบัติเหล่านี้ That's great มากๆเลยนะจ๊ะ และจาก energy ตรงนี้เนี่ยควีนก็ยังรู้สึกได้อีกค่ะว่าคนของคุณนะคะ เขาเองก็ มีความสุขเวลาที่อยู่กับคุณ หรือว่าได้เห็นหน้าคุณค่ะ คุณและเขามีโอกาสจะได้แต่งงานกัน แล้วก็สร้างครอบครัวด้วยกันด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะ ดังนั้นนะคะ คิดบวกไว้แล้วก็ พาตัวเองเข้าไป ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณและเขาได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพราะมันคือชนวน มันคือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ได้เป็นแฟนกันค่ะ ในที่สุดแล้วคุณจะได้รับโอกาสนี้จากเขาในการเป็นคนรักของเขา และได้รับโอกาสนี้จากจักรวาลในการเป็นคู่รักที่ดีที่สุดสำหรับเขา และได้สร้างครอบครัวด้วยกันค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์สาธุ เก้าสิบเก้า น้อมรับคำทำนายดีๆ เพื่อเคลมรับพลังงานบวกตรงนี้ไว้นะคะ เพราะเป็นพลังงานที่ดีมากจริงๆนะคะ โอเค ในที่สุดแล้วนะคะ ความคิดในด้านดีของคุณ พลังงานบวกของคุณเนี่ย ก็จะเป็นตัวช่วยในการทำให้สิ่งต่างๆ ในความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น อย่าลืมอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และอย่าลืมคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายดีๆ สามารถกด thanks กด donate ให้กันได้ ถือว่าเป็นค่าครูให้กันและกันนะคะ ก็ขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำกับควีนนี้เนี่ย ช่วยคุณประสบความสำเร็จได้คนนี้เป็นแฟนดังที่คุณต้องการค่ะ อยากทำหัวข้อไหน คอมเมนต์บอกได้ค่ะ และถ้าว่าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัว อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และก่อนจากกันจริงๆนะคะ ต้องฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสองเล่มจบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นลายเดียวกับดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาหากันได้เลยนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ so แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ So have a good day, have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า คุณกับเขาคนนั้นจะมีโอกาสได้ลงเอยกันเป็นแฟนกันดั่งที่ใจคุณปรารถนาหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนจัดเต็มได้หมดเลยค่ะ เขาคือคนคุย คนที่แอบชอบ คนที่คุณปลื้ม คนที่คุณสนใจนะคะ ได้หมดนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะน่าตื่นเต้นมากๆนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือเจ้า reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณคุณจริงๆนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ยขออนุญาตวางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เรามาดูพลังงานกันเลยดีกว่าค่ะ ใบแรกเลยนะคะก็คือ The Moon ค่ะ The next card นะคะก็คือ Four of Wands นะคะ แล้วก็ the last one เลยนะคะก็คือ Five of Cups ค่ะ ควีนเห็นความแตกต่างกันในนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีบางอย่างที่ different กัน มีความแตกต่างกัน บางคนอาจจะเป็น twin flame relationship กันด้วยนะคะ ควีนรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่กังวลง่ายนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกหรือชาวราศีมีนสำหรับบางคนค่ะ แต่คุณรู้สึกถึง energy ของความกังวลในนี้แหละ มันมีความกังวล มันมีความ คิดมาก และควีนค่อนข้างสัมผัสได้อย่างแรงกล้ามากๆเลยว่า ทั้งคุณและเขาหรือไม่คุณก็เขาเนี่ย เป็นคนที่มีปมในใจมาก่อน ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เคยผ่านการสูญเสีย การรักใครสักคนมากๆ และไม่ได้รับความรักนั้นตอบ กลับมา ซึ่งสร้างบาดแผลให้กับหัวใจของคุณค่ะ มันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะเจอกับสถานการณ์นั้น เพราะว่าสิ่งตรงนั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณเติบโต เพื่อให้เขาเติบโต และเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านมันไป แต่มันจะผิดถ้าหากว่าคุณเอาประสบการณ์ในอดีตมาตัดสินว่าปัจจุบันและอนาคตของคุณจะเจอเรื่องแบบเดิมกับในอดีตมาก่อนนะคะ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย ตัวคุณเองก็คู่ควรกับความรักที่ดี และ deserve love และ it is safe for you to love ค่ะ อย่ากลัวที่จะรักใครสักคนและอย่ากลัวที่จะ take action กับคนคนนี้ ควีนเห็นว่าคุณดูกังวล ดูกลัวในการที่จะเข้าหาเขาระแวงไปหมดเลย ถ้าทำแบบนี้ไปจะดีหรือเปล่า ถ้าแต่งตัวอย่างนี้ลง ไอ จี เขาจะชอบไหม ถ้าโพสต์ความเป็นตัวของตัวเอง เขาจะรับได้หรือเปล่า จงกล้าที่จะเป็นตัวเองค่ะ กล้าหาญที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองให้โลกใบนี้ได้รับรู้ เพราะคุณมีเสน่ห์ในแบบของคุณ คุณมีความน่ารักในแบบของคุณ และคุณก็เป็นคนที่น่าค้นหามากๆเลยค่ะ คุณรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณเอาชนะความกลัวในจิตใจ ได้ ทั้งคุณและเขาจะมีโอกาสได้สมหวังกัน ได้เป็นแฟนกัน ได้เป็นคนรักกัน แต่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ความคิดมาก ความกังวลเนี่ยจะเป็นตัวที่มันบ่อนทำลายความรู้สึกดีๆที่มีให้กันค่ะ และอดีตที่เป็นด้านลบก็จะเป็นตัวบ่อนทำลายความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน เพราะงั้นก่อนที่จะได้เป็นแฟนกับเขา จงชำระล้าง energy ลบๆที่อยู่ในตัวเอง ฮีลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ กล้าหาญมั่นใจในตัวเอง ลดความกังวลนะคะ เยียวยาบาดแผลในจิตใจ มาโค้ชกับควีนก็ได้ ควีนถนัดเรื่องพวกนี้มากเลยนะคะ มันจะช่วยปลดล็อกของปลดล็อกชีวิตของคุณให้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ ควีนเห็นว่าถ้าหากว่าคุณยัง เป็นอย่างนี้อยู่นะ มันจะส่งผลที่เป็นเชิงลบในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ต่อให้ได้เป็นแฟนกันแล้วก็ดี แต่มันก็จะมี เรื่องของความระแวง เรื่องของความหวาดกลัว เรื่องของบาดแผลที่จะมาเป็นชนวนให้ทะเลาะกัน แล้วก็ให้ความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ดี แต่ถ้าหากว่าคุณชำระล้างตัวเอง ฮีลตัวเอง ในระหว่างที่คุณเองก็รอเขา ว่าจะได้เป็นแฟนกันอะไรเงี้ยนะ เมื่อถึงจุดนั้นที่เขาพร้อมและคุณเองก็เยียวยาตัวเองได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นจังหวะที่ดีเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย คบกันได้ยาวๆ ไปจนถึงการเฉลิมฉลองแต่งงานมั่นหมาย มีความเข้าอกเข้าใจกัน ปรับตัวเข้าหากัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสมี โอกาสเป็นแฟนอะมันมี แต่คำถามคือคุณพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วหรือยัง นั่นคือคำตอบที่คุณต้องตอบกับตัวเองให้ได้นะคะ อย่าลืมอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอย่าลืมคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายดีๆ สามารถกด thanks กด donate ให้กันได้ ถือว่าเป็นค่าครูให้กันและกันนะคะ ก็ขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำกับควีนนี้เนี่ยช่วยคุณประสบความสำเร็จได้คนนี้เป็นแฟนดังที่คุณต้องการค่ะ อยากทำหัวข้อไหนคอมเมนต์บอกได้ค่ะ
และถ้าว่าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และก่อนจากกันจริงๆนะคะ ต้องฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสองเล่มจบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นลายเดียวกับดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาหากันได้เลยนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ so แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ สำหรับพลังงานที่ได้รับนะคะขออนุญาตวางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ขยับมาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า คุณกับเขาคนนั้นจะมีโอกาสได้ลงเอยกันเป็นแฟนกันดั่งที่ใจคุณปรารถนาหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนจัดเต็มได้หมดเลยค่ะ เขาคือคนคุย คนที่แอบชอบ คนที่คุณปลื้ม คนที่คุณสนใจนะคะ ได้หมดนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือเจ้า reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณคุณจริงๆนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ
The first one คือ The Hangman นะคะ The next card ค่ะคือ Ace of Wands นะคะ และ the last one เลยก็คือ Ten of Wands ค่ะ ต้องสู้สิสาวควีนรู้ว่าคุณชอบเขามากและคุณอาจจะแบบสนใจเขามาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยนะคะ และอาจจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ในความสัมพันธ์ตรงนี้ในเรื่องราวตรงนี้เนี่ย
มันพอมีความเป็นไปได้ควีนใช้คำว่ามันพอมีความเป็นไปได้ ที่จะได้คนคนนี้มาเป็นแฟน ที่คุณจะได้ครอบครองหัวใจของเขา แต่ต้องบอกว่าเหนื่อยนะ ไม่ง่าย เพราะว่า Ten of Wands เนี่ยคือ โอ้โห มัน burden เลยแหละ คุณต้องสู้อ่ะ เพราะมันจะมีอุปสรรคที่เข้ามา และอุปสรรคตรงนี้เนี่ย ไม่มีอะไรจะน่ากลัวไปกว่าการรอคอยโดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ และมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะ อาจจะเป็นเพราะในตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะมีแฟน หรือเขาโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง หรือเขาแบบคิดแต่เรื่องของตัวเอง หรือเขาบ้างานมากๆ อันนี้ในกรณีคนที่มีคนคุย ในกรณีของคนที่แบบปลื้มๆแอบชอบอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำหรือต่อให้รู้จักอาจจะไม่สนิท หรือทั้งคุณและเขาอาจจะยังไม่เคยคุยกัน หรือต่อให้คุยกันคุยกันน้อย มันมีเรื่องของความห่างอยู่ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่เป็นคนคุยเนี่ย คุยกันไม่ค่อยจะได้คุยเท่าไหร่นะคะ ทักไปเนี่ยนะ ชาติหนึ่งตอบทีนะ หรืออ่านไม่ตอบ เจ็บไหม โอ้ยตายตาย อยากจะบอกว่าคุณต้องต่อสู้กับความรู้สึกเหล่านี้แหละ เวลาที่ถูกกระทำมาในแง่ที่เหมือนกับว่า เขาไม่ตอบ ทักไปแล้ว ไม่อ่านไม่ตอบ อ่านไม่ตอบ แต่ reply story นะ หรือกดไลค์คนอื่นนะ แต่ไม่ตอบแชทฉัน ฉันเห็นปุ่มเขียวอยู่ แต่ไม่ตอบแชทฉัน คุณจะรับกับความรู้สึกแบบนี้ได้หรือเปล่าเถอะ พอเข้าจริงๆอะค่ะ ถ้าไม่ท้อไปก่อนนะ ถ้าคุณไม่ท้ออะเออ มันยังพอมีหวังอยู่ว่ะ ด้วย Ace of Wands ขึ้นมา เพราะในจังหวะที่พอคุณจะถอยใช่ป่ะ จักรวาล ก็จะจัดสรรให้เขาเนี่ยนะ take action กับคุณ เช่น เข้ามาอ่านข้อความ หรือตอบข้อความ หรือได้คุยกันอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะห่างไปอีก หายไปอีก มันจะเป็นลูปอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ คุณเลยถึงบอกไงว่ามันเหนื่อยนะ ต้องอดทนนะกับคนเนี้ย คุณถึงจะได้ แต่ถ้าคุณอดทนได้ คุณจะได้คนนี้ค่ะ และถามว่ามันคุ้มค่าไหม ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคน คุณพิจารณาได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าเขาคุ้มค่าและคู่ควรกับการที่คุณจะต้องทำแบบนี้หรืออดทนไหมหรืออะไรยังไงค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือยังไม่ใช่ timing ระหว่างคุณและเขา มันก็เลยช้า มันก็เลยดูยากลำบาก เพราะงั้นนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ระหว่างคุณและเขาเนี่ย ต้องอดทนต้องสู้ สู้สิสาว อย่าเพิ่งท้อก่อน และต่อให้มีเหตุการณ์ที่จะเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจขนาดไหน ก็ต้องสู้ ก็ต้องแบบไฟอะไฟแล้วมันถึงจะได้ นั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าชอบเขาจริงๆ รอได้แต่นาน มันคือ The Hangman
และในระหว่างที่รอเนี่ยนะคุณควีนก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กับตัวคุณในแง่ที่ว่าเฮ้ยคุณอาจจะมีคนที่เข้ามาคนที่น่าสนใจคนที่เป็นแบบทางเลือกที่ดีได้ด้วย มันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ dilemma อีก เพราะควีนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อะเป็นคนที่มี passion และคุณไม่ได้มีเนื้อคู่แค่คนเดียว คุณมีเนื้อคู่หลายคนบนโลกใบนี้ และคนนี้เป็นเนื้อคู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำแต่คุณรู้ว่าคุณชอบเขามากๆ และถ้าว่าคุณชอบเขามากๆ คุณจะต้องเอาชนะอุปสรรคคือการรอคอยนี้ให้ได้ไอความรู้สึกของการรอคอยนี่แหละคืออุปสรรคขั้นสูงสุดที่คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ และถ้าว่าคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้จากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนเนี่ยไหว้พระแม่ลักษมีมาด้วยควีนรู้สึกได้นะคะนะขอมายิ่งถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาให้เนี่ยนะเตรียมเจอบททดสอบได้เลยนะคะ คุณจะได้รับบททดสอบจากจักรวาลที่เป็นบททดสอบที่มันหนักหน่วงต่อสภาพจิตใจ แต่ถ้าว่าคุณผ่านไปได้ คุณเก่งมากและคุณจะได้เขาเป็นรางวัล จากสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะ ดังนั้นถามว่ามีโอกาสไหมที่ได้เป็นแฟน มีแต่ไม่ง่ายก็ต้องพูดกันตรงๆนะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยมันมีโอกาสสู้แล้วมันชนะก็น่าจะลอง ดีกว่าสู้แล้วมันไม่ชนะแบบนั้นเนี่ย ลงแรงไปลงใจไปก็เหนื่อยเปล่าๆ เอาอะไรให้มันจับต้องได้ดีกว่า แต่อันเนี้ยมันยังพอมีความหวังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ความหวังจะน้อยนิด หรือแม้ความหวังจะยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ดีกว่าการไม่มีความหวังเลยนะคะ อย่าลืมอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอย่าลืมคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายดีๆ สามารถกด thanks กด donate ให้กันได้ ถือว่าเป็นค่าครูให้กันและกันนะคะ ก็ขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำกับควีนนี้เนี่ยช่วยคุณประสบความสำเร็จได้คนนี้เป็นแฟนดังที่คุณต้องการค่ะ อยากทำหัวข้อไหน คอมเมนต์บอกได้ค่ะ
และถ้าหากว่าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และก่อนจากกันจริงๆนะคะ ต้องฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสองเล่มจบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นลายเดียวกับดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาหากันได้เลยนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ so แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ So have a good day, have a great day ค่ะ.